สวัสดี สวัสดีครับ ฮาย ทุกคน สวัสดีค่ะ แว่นมานี่มาถอดแหละ แว่นไปนู่นไป หนูไม่ชอบไลฟ์แบบในเครื่องตัวเองอะในแอปตัวเองรู้สึกชอบไลฟ์แบบ ชอบไลฟ์แบบในแบบ ไลฟ์คนอื่นมากกว่า พอไลฟ์ในแบบว่าแอปตัวเองเราไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ แต่พอแบบว่า ไลฟ์ใน แอปเพื่อนเรากล้าพูด แว่นไปนู่นไป เชิญทางนู้น ทุกคนหนูเป็นไข้หวัดนกแหละเพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ไหมอยากรู้ไหม จะดู spoil ไปไหมทุกคน คือแบบว่าหนูสั่ง สั่งปีกมาใช่ไหมแล้วแบบขนมันแบบ ค่อนข้างที่จะแบบ ดูนะคะ แบบขนร่วง ชีเน่มาทุกคนปิดไลฟ์ก่อนนะสวัสดีค่ะ ไฮ มาทำอะไรจ๊ะ ชอบแกล้งชีเน่อะ ชีเน่บอกครูไหมพี่ยัง ครูบอกว่าเห็นชีเน่นะ แต่ชีเน่ไม่บอกครูให้รอว่าพี่คิดถึง นี่ทุกคน น่ารักคือมันค่อนข้างที่จะแบบ บิ๊กเบิ้มแบบใหญ่มาก เป็นไลฟ์ด้วยดิ มาเร็วมาเร็ว อยู่คอนโดพี่นะ งั้นมางั้นมา งั้นมาเร็ว เอางี้ถ้าพี่เจอให้ไลฟ์ด้วยถ้าไม่เจอก็ไม่ต้องไลฟ์ด้วยนะจ๊ะ ใช่นี่คือ spoil แบบว่า fansign วันที่สิบนี้อะค่ะ คือแบบไม่คิดมันจะใหญ่ขนาดนี้จะให้ดู ได้เดี๋ยวถามพี่ฮูป เจอยัง ฮูปน่าจะไปซ้อมป่ะตอนเนี้ยโอ้ยคนมันแบบ ใหญ่มาก ข้างที่จะติด นี่ ใส่กับอีกเดรสหนึ่งนะคะ ใครแบบว่าที่ได้ใส่กับหนูก็สามารถซื้อมาถ่ายคู่กันได้ นะจ๊ะ โอ้ยเดี๋ยวละเดี๋ยวปีกหัก คือจริงๆก็ซ่อนปีกไว้อยู่แล้วแหละ แค่ไม่ได้โผล่ออกมาเพราะว่าเป็นนางฟ้าไง อืม พรุ่งนี้ไปดูละครเวทีไหมคะ จริงๆฮูทักมาชวนหนูนะว่ามาดูไหมอะไรอย่างงี้ แต่ว่าหนูไม่ว่างอ่ะ เสียใจมากแต่อยากดูมากแบบ แบบอยากดูมากอยากให้เปิดอีกรอบอะ คือหนูอะมีแบบ คือหนูลืมไงว่าแบบว่าวันพรุ่งนี้ก็คือเขามีละครเวทีแล้วหนูก็ ไปคอนเสิร์ตอีกอันหนึ่งแชร์แล้วหนูก็ลืม อืม เสียใจมาก ฝากดูแทนด้วยนะคะ จริงชอบดูละครเวทีมาก อยากแบบดูสักครั้ง กำลังจะทำงานเลยแต่ดูก่อนดีกว่า <laughs> พี่อาจจะเสียเวลาก็ได้ถ้าดูไลฟ์อยู่ ไม่มีอะไรเลยแบบไม่มีสาระอะไรทั้งนั้น กีกี วายแว่นลูกแม่ขอกลับบ้านก่อนเดี๋ยวกลับมาโดะ กลับดีๆนะคะ ไม่ใช่ ไม่ได้เป็นเด็กเนิร์ดนะคะ ใส่แว่นแฟชั่น ใช่ วันนี้ไปช้อปปิ้งมา แบบไปกินข้าวช้อปปิ้งว่าวันนี้แบบ ว่างไม่มีอะไรทำนะคะ ก็แบบไปกินข้าวช้อปปิ้ง เฮ้ย คือหนูช้อปปิ้งเยอะมาก คือแบบ อยากจะแบบ unbox แต่มันไกลไกลอะ คิวปิดกรุ๊ปช็อตชุดเออจริงๆมันน่าจะชุดเดียวกันหมดหรือเปล่า น่าจะใส่ชุดเดิมทั้งวันนะ แต่ว่ายังไม่มาหนูเช่าชุดมา แต่ว่ายังไม่มา เดี๋ยวลองใส่ดูถ้าสมมติว่าใส่ไม่รอดก็จะกลับไปใส่ชุดใน เอ็ม วี สีขาว นะคะ โอ โอ ที ดี น่ารักมาก คิดถึงกระมอด นี่จริงๆใส่เสื้อคลุมอีกอันนึงนะคะ แล้วก็ใส่กระโปรง ไปช็อปอันนี้มาเป็นช็อปแบบเสื้อผ้าที่หนูชอบมากที่หนูแบบ ชอบมากๆที่เกาหลีใช่ไหม มันมีที่เกาหลีมาเปิดที่ไทย หนูก็เลยแบบไปช้อปปิ้งมา ใช่ คือมันแบบ คือแต่ราคามันค่อนข้างที่จะแบบแรงนิดนึง เพราะว่าที่เกาหลีมันจะถูกกว่านี้ไง เพราะว่ามันเป็นแบบ original ใช่ แต่พอมาซื้อที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะแพงนิดนึง แต่ก็ คือยอมอะ คือมันแบบ คือมันต้องมีอะทุกคน ไหนอวดเหรอ ได้ ขออนุญาต ขออนุญาตไปหยิบ ก่อน คือแบบว่า so much มาก แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูแบบ เท่าที่อวดไว้ <laughs> เท่าที่แบบว่าอยากจะแบบให้ดูนะคะ นี่มันคือแบรนด์นี้แบบแบบติดแบรนด์เราก็ต้องแบบ คืออยากให้เขาแบบ จ้างหนูมากเลยอะคือหนูใส่แบรนด์นี้แบบว่าบ่อยมาก ชอบมาก แบบอะรีวิวได้อะไรเงี้ยอยากให้เขาจ้างมาก คือหนูเอางี้หนูชอบพรีเซนเตอร์มาก นักแสดงที่หนูชอบ จ่ายเองค่ะ no spon มันชีชีเต็มเลยใช่หนูรอ หนูรอเลี้ยงลูกเพิ่มอยู่รอทุกคนส่งมาให้หนู ในวันที่หนูรับของได้ มันชีชียันตัวเกะเกลียวอะ เก๋ปะล่ะ ยันตัวคืออะไรอะ คือหนูแบบ ไม่แข็งแรงภาษาไทยอะ อาจจะไม่เก็ต <laughs> อาจจะยังไม่เก็ตเนาะ อันนี้ไม่ได้เหมาหมดนะคือแค่แบบไปสอยคอลเลกชันใหม่ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน จริงๆนี่คนโอเคมาก ก็ใส่ให้ดูไปเลย หน้าเหมือนแกอะ จะว่าฉันหน้าเหมือนลิงเหรอ แต่มันน่ารักยอม นะ มีคนบอกว่าหน้าเหมือนพี่เอิญ <laughs> ว่านิชีเหมือนพี่เอิญน่าน่ารักนะชอบ นี่ทุกคนมันเป็นสีแบบ สีเทาแล้วก็แบบเป็นชมพูใช่ไหมอันนี้แบบ ไม่เคยเห็นมาก่อนหรือว่าเคยเห็น ใส่ให้ดู โคตรเก๋อะทุกคนแบบ เวลาออกไปข้างนอกแบบปาปารัสซี่แบบ ห้ามถ่ายนะคะห้ามถ่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆหนูไปสนามบินหนูก็แต่งตัวอย่างนี้นะทุกคนแบบว่าใส่แว่นใส่หมวกแบบนี้เลยแบบ อย่างนี้เลยอะคือ เขาอาจจะมองว่าแปลกๆนิดนึง ดูไม่ได้มาทำร้ายใครนะคือแค่แบบ ขี้เกียจแบบ ขี้เกียจแบบว่าอันเนี้ยเก็ตไหม ขี้เกียจเปิดหน้าชอบปกปิด น่ารักไหม แล้วก็มีเสื้อผ้า คืออย่างเงี้ยหนูเป็นประเภทที่แบบว่าไม่ชอบซักคือใส่เลย ใช่ก็คือ ก็คือแบบ ก็ใส่ไปเลย นี่ทุกคนให้ดูเฉยๆแล้วกันมันแบบ เป็นลายนี้น่ารักมาก โอเคพอแล้วให้ดูแค่นี้ ไม่ใช่ ดูแค่นี้พอ ไม่ไงคือแบบว่าหนูกลัวมันยับไงคือแบบก็ใส่เข้าไปเลยมันก็ ก็ไม่ได้แล้ว นี่ทุกคนแล้วก็มีน้องมาชิชิแบบว่า นี่ สามตัวนะคะเป็น เป็นวีแบแบ Is the new collection หรือเปล่า ที่จริงหนูเห็นมันขายที่ ที่ไทย คือไม่ต้องแบบว่าไปซื้อไกลถึงต่างประเทศ ก็ขายที่ไทยไปเลยเว้ย Two Shot Cafe นี่อยู่ไหน ฮะ ไม่มี Two Shot แล้วนะ อยู่ไหมหรอ คาเฟ่อะไร โทษนะทุกคนไม่อัปเดตเท่าไหร่เลยอะ พี่หมวยทำไมอะทำไมถึงเป็นพี่หมวยเหรอคือ หน้าเราหมวยขนาดนั้นเลยเหรออยากรู้อะ ทุกคนว่าหนูหน้าหมวยไหมคะ คือว่าหนูหน้าหมวยไหมคะ ต่างหูสวยแล้วอุ้ยทุกคนหนูเพิ่งซื้อใหม่แบบว่า น่ารักมากคือแบบอวดน่ารักมาก คือแบบว่าหนูปกติอะคิดตัวเองไม่เข้ากับเครื่องเครื่องประดับสีเงินเลยทุกคน ใช่แล้วแบบพอลองแล้วแบบเฮ้ยมันก็ได้อยู่มันไม่มันไม่แย่ทุกคนเลยว่าเป็นสีเงินหมดเลยสีเงินสีเงิน ใช่แต่ว่าแบบเป็นพวกสร้อยแบบพวกสร้อยกำไลอะไรเงี้ยหนูไม่ค่อยเหมาะกับสีเงินเพราะว่าตัวหนูเหลืองไง ใช่มันก็แบบว่าเหมาะกับสีทองมากกว่า นี่ นี่ หนูมีมันจีชี นี่ อยากได้มันจีชีเพิ่มอีก อยากได้มันจีชีเพิ่มอีก มีสามตัว อันนี้เป็นหมีเหรอ ไม่ขาวนะหนูอะ จะบอกเคล็ดลับให้คือหนูหน้าขาวแต่ตัวดำมาก ต้องพอกผิวนะคะ ดูค่ะอุ้ยทุกคนอยากจะแก้ข่าวอันหนึ่งมากเลยคือหนูไม่รู้หนูพูดได้มากแค่ไหนใช่ไหม เพราะว่าหนูยังอยู่ใน บริษัทอยู่อะไรเงี้ยคือมันก็พูดได้ไม่เยอะใช่ไหมแต่พอมัน จะออกแล้วมันก็อยากพูดแบบพูด everything จิงกเบลแบบ ทุกปัญหาใคร เขาเรียกว่าอะไรแบบว่าให้ทุกคนแบบว่าเลิกสงสัยอะแบบว่า อยากจะตอบทุกปัญหาจริงๆอะคือแบบเห็นแล้วก็แบบ อยากจะตอบมากอะอยากแก้ข่าวมากสุดๆอะ ใช่แต่พออยู่ในบริษัทใช่ไหมมันก็พูดได้ไม่เยอะไงทุกคนก็คือมันจะออกแล้วไง คือมันก็จะเป็นตัวแม่เกินค่ะ แต่เขาเอาหนูไปตัดต่อแล้วแล้วก็แบบ พาดหัวข่าวดราม่าดราม่า อืมอ่านี่ น่ารักมากเลย ตัวไหนเหมือนหนู ตัวไหนเหมือนหนู มันอัดอั้นได้เวลา โอ้หนูก็แอบคิดเหมือนกันนะคิดเล่นๆนะว่าถ้าสมมติว่าเราทำตัวที่แบบว่าให้โดนพักงานเงี้ยแล้วแบบเราเหลืออีกแค่เดือนเดียวคือนี่เดือนสุดท้ายแล้วเพราะว่าเขาพักเรา เดือนสุดท้ายเนี่ย <laughs> คือคือมันจะแบบ เป็นไรไหมอะไรเงี้ย แอบคิดเฉยๆว่าถ้าสมมติแบบ ทำอะไรผิดไป โอ้แต่จริงๆก็ควรไปพูดแบบว่าไลฟ์แบบที่ไม่ใช่ในแอปใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมันจะแบบ save ไงแล้วมันเป็นตำนานอยู่ ใช่ไหมล่ะ น่ารัก เอากลับไปตั้งข้างหลังเหมือนเดิมนะคะ วางไว้ข้างหลัง ค่อยแกะออกมาจากถุง เออแบบ แต่ว่าคือมันก็มีตารางงานที่มันออกไปแล้วไงคือแบบว่า คือตอนนี้ตารางงานมันไม่เม็ดแล้วนะคือมันแบบ ครบจบแล้ว มันครบจบแล้วก็คือ เหมือนเขาบอกไปหมดแล้วว่ามีงานอะไรบ้างภายในเดือนนี้ ใช่แล้วก็ไม่มีงานอื่นแล้วคือก็มีแค่นั้นแหละ ใช่ ค่ะ แต่เก็บไว้เก็บไว้ก่อนละกันหนูจะพูดนะแบบว่าเห็นแบบว่าใน TikTok ค่อนข้างเยอะแบบว่าคนไปเม้นแบบ fake news อะทุกคนแบบ fake news อะ get ไหมแล้วมันแบบ แล้วงงมากว่าแฟนคลับหนูไปตอบว่าใช่ คือใช่กี่โมงใช่กี่โมง ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ งั้นเดี๋ยวมาเกิดเป็นเรื่องด่วนเดี๋ยวมามา